สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเข้าพิธีแต่งงานยิวอย่างยิ่งใหญ่ไม่น้อยหน้าใครต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยและอลังการสมฐานะจริงๆเมื่อล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเข้าพิธีแต่งงานกับยิวฉัตรมงคลอย่างยิ่งใหญ่ไม่น้อยหน้าใครโดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าตอนนี้ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับหลายๆท่านที่ทักข้อความมาร่วมแสดงความยินดีงานแต่งยิวเจนในพิธีเช้าของวันที่สิบเอ็ดนี้ที่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเนื่องจากสถานการณ์ในช่วงนี้เราจำเป็นต้องจัดงานแบบจำกัดจำนวนแขกในงานจึงไม่สามารถเชิญทุกท่านมาร่วมงานได้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเข้าใจจากทุกท่านไว้สถานการณ์ดีขึ้นคงได้เจอกันหน้าเวทีนะคะและในส่วนงานเลี้ยงเย็นของวันที่สิบสองที่จัดขึ้นที่โรงแรมดุสิตธานีจังหวัดกระบี่ก็จำเป็นต้องจำกัดจำนวนอีกเช่นกันจึงสามารถเข้าร่วมงานได้เฉพาะผู้ที่มีรายชื่อเท่านั้นทั้งนี้ทั้งนั้นทางเราขอบคุณทุกท่านด้วยใจจริงที่อยากมาร่วมงานแสดงความยินดีกับเราและทางเราก็รู้สึกเสียดายที่ไม่สามารถเชิญทุกท่านได้จึงขออภัยมาณที่นี้นะคะอย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ